สวัสดีครับ หลังจากที่ต้มกาแฟกินอะไร ผมก็ปั่นจักรยานมาออกบรุคไซด์วัลเลย์ครับ อันนี้ว่าจะเข้าไปทานอาหารในบรุคไซด์นะครับ ว่าเมื่อกี้คุยกับยามที่หน้าประตูเนี่ยเขาบอกว่ามีอาหารขาย ผมก็เลยว่าจากระยะทางที่ปั่นมาเนี่ยมันหิวเต็มที่แล้วครับ อยากทานอะไรแล้ว ก็เลยเข้ามาที่ในบรุคไซด์แล้วก็ถือโอกาสนะครับ ถ่ายชมวิวไปด้วยนะครับ ก็บรรยากาศก็สวยดีนะครับ ก็ชมธรรมชาติกันไปนะครับ ตอนนี้ผมปั่นลงเนินลงมาเพื่อที่จะไปตรงร้านอาหารในบรุคไซด์นะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงเนินมา เส้นทางก็มีทั้งลงเนินทั้งขึ้นเนิน ก็ชมหมู่บ้านกันไปนะครับ บ้านก็สวยดีครับ แต่ละหลังทาสีทารูปแบบตัวบ้านเนี่ย ก็สวยนะครับ วันนี้เข้ามาในเขตบรุคไซด์แล้วนะครับ ผมลงแล้วก็ลองจูงรถเพื่อดูธรรมชาติไปด้วย จะเห็นวิวธรรมชาติช่วงนี้ก็สวยนะครับ สวยดีครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่เขาขายอาหาร แต่วันนี้เขายังไม่ขายนะครับ พอดีผมอาจจะเข้ามา มันเร็วไป ยังไม่ถึง 10.00 น.ผมก็เลยต้องไม่ได้ทานอาหารที่นี่นะครับ อาจจะต้องไปหาที่อื่นต่อ อันนี้ก็จอดรถแล้วก็ลองเดินเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าเขายังไม่ขาย อันนี้ เดี๋ยวเราเดินชมวิวกันต่อนะครับ ชมแถวนี้สักพักแล้วเดี๋ยวก็ ปั่นออกไปจากที่นี่ นี่เป็นวิวสะพานขึ้นไปก็จะมีรู้สึกว่าแกว่งนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติของสะพานแขวนนะครับ ชมวิวแนวนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ จะเห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นเรือนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายจุดนะบางครั้งบางทีผมก็ถ่าย มาไม่หมดนะครับ ก็ไม่ได้เดินจน รอบบรุคไซด์นะครับ เดินขึ้นมาบนสะพานหน่อยแล้วก็ ถ่ายบนสะพานนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ตอนข้าวมานี่เสียค่าข้าว 30 บาท คนละ 30 บาท คิดว่าจะมา ทานอาหารในนี้ คราวนี้หลังจากที่ผิดหวังจากทานอาหารที่บรุคไซด์ไม่มี คราวนี้ก็ต้องกลับ ตั้งเป้าว่ากลับบ้านแล้วครับ คราวนี้ อันนี้กำลังที่จะ ลงเขานะครับ ตรงเนินนี้นี่ชันมากนะครับ ผมก็เลย ปั่นลงมาแล้วก็ ใช้กล้องติดกับลำตัว แล้วก็ บางช่วงมันก็อาจจะวิวก็อาจจะไม่สวยบ้างนะครับ ก็ลงมาก็ต้องคอยเบรกนะครับ เพราะตอนขาลงเนี่ยก็ต้องระวังหน่อย ผมว่าเนินนี้ถ้าปั่นขึ้นก็เหนื่อยน่าดูอะ ขนาด รถ10ล้อขึ้นมายังบางครั้งยังขึ้นไม่ไหวอะ เนินนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนินนะครับ ที่สำหรับทดสอบพละกำลังของทีมนักปั่น แต่ถ้าหากว่าไม่อยากทดสอบก็มาอีกทางแล้วค่อยมาลงเนินทางนี้ได้ ส่วนผมเองเนี่ยจริงๆแล้วคือผมไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่ แล้วตั้ง GPS ว่าไปสำนักทอง แล้วก็มาออกที่นี่ นะครับ อันนี้ก็ลงเนินมาเรื่อยๆ ผมก็ตั้งเป้าว่าจะกลับ ระยองนะครับ กลับ เพลินใจ5แล้วครับ เส้นทางวิวช่วงขาลงนี่ก็สวยดีนะครับ แต่มันเร็ว รถลงมาเร็ว บางครั้งก็ มองวิวไม่ทันนะครับ อันนี้ก็อาจจะปั่น ลงมาถึงจุดนี้ก็เป็น ทางเรียบแล้วนะครับ เห็นด้านหน้านั่นไหมครับ เหมือนจะเห็นร้านอาหารนะครับไกลๆ ผมเห็นป้ายแล้วล่ะครับ จากไกลผมว่าผม เช้านี้ผมมี ข้าวกินแล้ว แต่ผมจะไม่สั่งกาแฟนะครับ ผมก็จะ สั่งข้าวที่นี่ครับ เจอแล้วครับ อันนี้คือร้าน V Cafe เห็น หลายคลิปที่เขาปั่นจักรยานเขาก็มาแวะ ดื่มกาแฟกันนะครับ แล้วก็จะมีที่จอดจักรยาน เสือภูเขา เสือหมอบนะครับ อันนี้ก็วิว ของร้านกาแฟก็สวยดีนะครับ โลโก้ขายสเต็กขายพิซซ่าอะไรด้วย แต่ผมตอนนี้ผมอยากทานข้าวอย่างเดียว ระยะทางที่ผมปั่นนี่ประมาณ 83 กิโลนะครับ วันนี้ ปั่นเกินเป้าหมายครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถแถวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปทาน พอดีผมทำคลิปร้านกาแฟเป็นคลิปแรกของชุดนี้นะครับ ที่ปั่น จักรยานมาที่นี่ มาที่บรุคไซด์ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ทานอาหารในนี้นะครับ ยอดปั่นของผมวันนี้นะ 83 กิโลนะครับ เบิร์นไป 2,000 กว่าแคลอรี่ 2,200 นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณ